เห็นฉันนั่งเศร้าอยู่หน้าโลงศพแม่ อย่าคิดว่าฉันไม่เห็นว่าใครทำอะไร ไม่กล้าสาบานเลยสิ
ตอนงานตรุษจีน แกก็มีเรื่องชกต่อยกับคนที่บ้านวันนี้อากงเรียกมาคุยแกก็ยืนเถียงชอชอชอต่อหน้าผู้ใหญ่แบบนี้เลยนะ จะไปอยู่ร่วมชายคาเดียวกัน อากง อากงคงต้องคิดดีๆ
ทำไมป้าอิ่มพูดจากลับกรอกแบบนี้ล่ะ
เฮ้ย อย่าลามปามไม่วัวนะเว้ย
จะไปมีเรื่องเลยลูกพูดกับหมา หมามันก็เลียปาก นี่แค่แม่พูดจากับมันดีๆเนี่ยนะ มันยังไม่มีสัมมาคารวะเลย
ถ้าป้าด่าผมว่าเป็นหมาคนที่ไม่รักษาคำพูด ก็เป็นหมาเหมือนกันนั่นแหละ
ไอ้ไส้
วันที่อากงบอกป้าเป็นคนให้ผมตัดสินใจไม่ใช่เหรอ
ไอ้ไทยก็ในเมื่อแกเกลียดคนบ้านนี้อ่ะ แกจะมาอยู่ทำไม
หรือกลับไปอยู่ตึกแถวแล้วขายโจ๊กต่อไปเถอะ
ทำไมฉันต้องไป อากงกับอาม่ามีลูกสามคนพ่อฉันเป็นลูกคนกลาง ก็ต้องมีสิทธิ์ไม่ใช่หรอ นับรวมฉันกับพี่เล้ง เป็นคนคนเดียวกันก็ได้ ถ้าอากงจะแบ่งสมบัติ ก็ต้องแบ่งออกเป็นสามส่วน เท่าเท่า กัน
อากงฉันกับไซขอตัวไปเก็บของนะครับ
อืม ก็ได้เดี๋ยวทางนี้อัวจะให้จูกับลาเขาจัดห้องไว้ให้เรียบร้อย
ไปไซไป
อ่ะเดี๋ยวอัวไปส่ง
ฉันขอโทษแทนไซมาด้วยนะครับ
ฉันก็ขอโทษอากงเหมือนกันที่ทำให้อากงไม่สบายใจ
อืม อัวเข้าใจ ไม่เป็นไรหรอก
แต่มันทนไม่ได้จริงๆงานศพแม่แท้ๆยังจะมางก
คนที่ไซกำลังพูดถึงคืออาม่านะ
ที่จริงเงินงานศพนวลมันเป็นสิทธิ์ของลือสองคนอยู่แล้ว ลือพูดถูกทุกอย่าง คนอื่นมันถึงทำโวยวายเปลี่ยนเรื่องไง เออ แล้วลือก็อย่าลืมไปจัดการเรื่องค่าเช่าตึกให้มันเรียบร้อยด้วยนะ ต้องจ่ายอะไรอีกหรือเปล่า ให้อัวไปจัดการให้ไหม
ไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวพวกฉันจัดการเอง แต่ว่าพวกเราขอนอนที่ตึกอีกสักคืนนะครับ
พรุ่งนี้ฉันสองคนถึงจะมาหาอากงนะครับ
อืมอืมอืม อัวเข้าใจ ขาดเหลืออะไรก็บอกอัวได้นะ อืม
เดี๋ยวฉันไปส่ง
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอากงไปได้
จะมีกันและกัน แม้ต้องเจอ ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ